สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะใบงานที่ครูให้ไปเป็นใบงานเรื่องการหารนะคะ ซึ่งหน้าแรกจะเป็นการหารยาวนะคะ อ่าเดี๋ยวครูเอ่อก่อนที่นักเรียนจะทำเรื่องการหารได้อันดับแรกนะคะ ครูย้ำนะคะให้นักเรียน เอ่อไปท่องสูตรคูณให้แม่นยำก่อนนะคะ เพราะถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้แม่นยำนักเรียนก็จะทำการหารได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวอย่างในการแสดงวิธีการหารยาวนะคะอ่ะดูจากตัวอย่างข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดร้อยเก้า เจ็ดร้อยสิบเก้า หารด้วยแปดนะคะ อ่าทีนี้วิธีการสังเกตของนักเรียนนะคะ นักเรียนดูอย่างอันนี้ตัวหารเป็นเลขหนึ่งหลัก ดังนั้นเราก็หารไปทีละตัวนะคะ เริ่มแรก เริ่มแรก เริ่มจากหารเลขเจ็ดนี้ก่อนนะคะ อ่านักเรียนดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดคะ อ่าแปดคูณอะไรได้เจ็ด ถ้าไม่มี ถ้าแปดคูณอะไรได้เจ็ดไม่มี เพราะว่าเจ็ดน่ะมันน้อยกว่าแปดใช่ไหมลูกเจ็ดมันน้อยกว่าแปด ดังนั้นคือเริ่มต้นก็แปด หนึ่ง แปดแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเจ็ดมันน้อยกว่าแปด แสดงว่ามีตัวเดียวนะคะ ก็คือเลขอะไรคะ ก็คือศูนย์นะคะ แปดคูณศูนย์ นักเรียนก็เขียนศูนย์ข้างบนนี้ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ หลังจากที่ใส่ผลคูณเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนลบนะคะ อ่า เจ็ดลบศูนย์ได้เจ็ด ก็เขียนข้างล่างนี้นะคะเมื่อนักเรียนลบเสร็จแล้วให้นักเรียนดึงตัวเลขที่อยู่ข้างหลังตัวที่เราหารเมื่อกี้ลงมาหนึ่งตัว เหมือนเมื่อกี้เราหารเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า ดังทีนี้ อ่า พอเราหารเจ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงหนึ่งลงมานะคะ ดึงลงมาทีละหนึ่งตัวนะคะ อ่า ต่อไปเราก็ดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบเอ็ด อ่า นักเรียนก็ท่องสูตรคูณไปนะคะ แปดอะไรได้เจ็ดสิบเอ็ดคะ อ่า ลองท่อง ลองท่องดูนะคะ แปดอะไรคะ แปดเจ็ดเท่าไหร่ลูก แปดเก้าเจ็ดสิบสอง ซึ่งมันเยอะนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาแปดแปดหกสิบสี่นะคะ แปดเก้าได้เจ็ดสิบสอง มันใกล้เคียงกันจริง แต่มันมากกว่า ซึ่งเราเอาไม่ได้ เราก็ต้องเอาตัวที่มันน้อยกว่านะคะ ก็คือแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ เอามาลบกันนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ลบ หกสิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ อ่า ลบไม่ได้ต้องยืมตัวหน้าใช่ไหมคะ อันนี้จากหนึ่งยืมจากเจ็ดมาสิบ มีอยู่แล้วหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ ส่วนเจ็ดเนี่ยจากเจ็ดสิบนะคะ ให้เพื่อนไปสิบก็เหลือหกนะคะ เหลือหกสิบเนาะ อ่า สิบเอ็ด ลบสี่ สิบเอ็ด ลบสี่ ได้เจ็ดนะคะ หก ลบหก ได้ศูนย์นะคะ อ่ะ ทีนี้พอเราลบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงหนึ่งตัวข้างหลังลงมานะคะ อันนี้ก็คือดึงเลขเก้าลงมานะคะ ดึงเลขเก้าลงมา จากนั้นนักเรียนก็ดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบเก้านะคะ อ่า เมื่อกี้แปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง แปด สิบ เป็นแปดสิบ นักเรียนจะเอาแปดคูณเก้าเท่ากับเจ็ดสิบสอง หรือจะเอาแปดคูณสิบเท่ากับแปดสิบคะ นักเรียนจะเลือกตัวไหนคะ อ่า นักเรียนต้องเลือกแปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสองนะคะ เพราะว่าเจ็ดสิบสองมันน้อยกว่าเจ็ดสิบเก้านะคะ และมันใกล้เคียงที่สุด ถ้านักเรียนเอาแปดคูณสิบเป็นแปดสิบไม่ได้ เพราะนักเรียนจะเอาเจ็ดสิบเก้าลบแปดสิบแบบนี้ไม่ได้นะคะ ลบไม่ได้ ดังนั้นเราต้องเอาจำนวนที่มันน้อยกว่านะคะ ก็คือแปด เก้า เจ็ดสิบสอง ทีนี้นักเรียนก็เขียนเลขเก้าข้างบนนี้นะคะ แปดคูณเก้าได้เจ็ดสิบสองนะคะ แล้วเอามาลบกันนะคะ จำไว้นะคะ หลังจากที่นักเรียนคูณเสร็จแล้ว นำผลคูณมาใส่เสร็จแล้ว ให้นักเรียนไปลบกันก่อนนะคะ เจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดสิบสองได้เท่ากับ เจ็ดนะคะ มีจำนวนอะไรให้ดึงอีกไหม ไม่มีแล้วแสดงว่าสิ้นสุดการหารยาวนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนตอบได้เลยนะคะ ตอบนะคะ ตัวเลขที่เป็นคำตอบผลหารก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ อ่า ก็คือแปดสิบเก้า ส่วนตัวเลขที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ก็คือเศษนะคะ อย่างอันนี้ก็ได้คำตอบเท่ากับแปดสิบเก้าเศษเจ็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาให้เราตรวจคำตอบด้วยใช่ไหมคะ วิธีการตรวจคำตอบนะคะ นักเรียนก็คือการตรวจคำตอบของการหาร วิธีการก็คือต้องนำผลหารไปคูณกับตัวหารแล้วก็บวกกับตัวเศษนะคะ อ่า วิธีการตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบก็คือนักเรียนต้องเอาผลที่ได้จากการหารเมื่อกี้ก็คือแปดสิบเก้าใช่ไหมคะ ลูกต้องเอาแปดสิบเก้าไปคูณกับตัวหาร ซึ่งตัวหารก็คือเลขแปดเมื่อกี้นะคะ ลูกต้องเอาแปดสิบเก้าคูณแปด เราก็บวกกับเจ็ดนะคะ อ่ะ นักเรียนไปคิดในกระดาษทดเลยนะคะ แปดสิบเก้าคูณแปดได้เท่าไหร่ แปด แปด หกสิบสี่ หกสิบสี่ บวกเจ็ด เป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ อ่า เจ็ดร้อยสิบสอง แล้วก็บวกกับเจ็ด อ่า เป็นเจ็ดร้อยสิบเก้า ถ้าหากว่าคำตอบที่ได้จากการคูณ แล้วก็บวกเนี่ยได้เท่ากันกับ ไอ้ตัวหารแสดงว่าเราทำได้ถูกต้องนะคะ แสดงว่าการหารของเราถูกต้อง แต่ว่าถ้าเราตรวจคำตอบแล้วเนี่ยคำตอบมันไม่ตรงกับ มันไม่ตรงกับตัวเลข อ่า อันนี้นะคะ ถ้าไม่ตรงกับตัวเลขนี้แสดงว่าผิดนะคะ ก็ต้องไปคิดใหม่เนาะ อ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ วิธีทำนะคะ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า หารด้วยเก้าใช่ไหมคะ อันดับแรกนักเรียนก็ต้อง เอ่อ หาร เริ่มจาก เอ่อ ตัวเลขทางด้านซ้ายก่อนใช่ไหมคะ ก็คือหารด้วยหนึ่ง เอ่อ เอาเก้าหารหนึ่งก่อนใช่ไหมคะ ทีนี้หนึ่งเนี่ยมันน้อยกว่าเก้าใช่ไหมคะ ดังนั้นหารไม่ได้ใช่ไหมคะ นักเรียนเจอเอาเก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ก็ได้ แต่ว่ามันจะทำให้เสียเวลานะคะ ดังนั้นครูจึงแนะนำอย่างนี้ ถ้าหากว่าตัวแรกเนี่ย ถ้าตัวแรกมันน้อยกว่ามัน ถ้าตัวแรกมันมีค่าน้อยกว่าตัวหารนะคะ ให้นักเรียนดูสองตัวแรกไปได้เลยนะคะ อ่า อย่างอันนี้นักเรียนก็ดูว่าเก้าคูณอะไรได้สิบสามอ่า ก็คือเก้าหนึ่งเก้าใช่ไหมคะ เก้าหนึ่งเก้า พอใส่เก้าเสร็จแล้วก็เอามาลบกันนะคะ สิบสามลบเก้าได้เท่าไหร่ ได้สี่นะคะ อ่า พอลบกันเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ดึงแปดลงมา เก้าอะไรได้สี่สิบแปดคะนักเรียน อ่า เก้า ห้า สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ลบกันเหลือเศษสาม ดึงหกลงมา อ่า เก้าคูณอะไรได้สามสิบหก มีไหมคะ อ่า มีนะคะ เป๊ะๆด้วยก็คือเก้า สี่ สามสิบหก นะคะ ลบกัน สามสิบหก ลบสามสิบหก ได้ศูนย์นะคะ ดึงสี่ลงมาค่ะนักเรียน เก้าคูณอะไรได้สี่คะ อ่า มีไหมคะ ไม่มี ก็เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์นะคะ ลบกันเหลือสี่ ดึง อ่ะ เมื่อกี้เราดึงสี่ลงมาแล้วเนาะ ต่อไปดึงเจ็ดลงมา เก้าอะไรได้สี่สิบเจ็ด มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ต้องเอาใกล้เคียงและน้อยกว่า ก็คือเก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ลบกันเหลือสอง ดึงเก้าลงมานะคะ ทีนี้เก้าอะไรได้ยี่สิบเก้า มีไหมคะ เก้าอะไรได้ยี่สิบเก้าไม่มีนะคะ มีเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะคะ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วก็ลบกันนะคะ เก้าลบเจ็ดเหลือสองนะคะ สุด อ่ะ ทีนี้ไม่มีอะไรให้ดึงอีกแล้ว แสดงว่าก็สิ้นสุดการหารนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราหารเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำเลย นั่นก็คือนักเรียนต้องตรวจคำตอบนะคะ อ่ะ การตรวจคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะ ให้นำผลหารนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการหารก็คือตัวนี้มาคูณกับตัวหารนะคะ แล้วก็บวกกับเศษนะคะ เศษของเราก็คือสองตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ก็คิดเลยนะคะ หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม คูณเก้านะคะ คูณกันเสร็จแล้วบวกสองค่ะ นักเรียนไปคูณในกระดาษทดนะคะ ถ้าคูณกันแล้วคำตอบที่ได้นะคะ มันเท่ากับตัวตั้ง ถ้าคำตอบที่ได้มันเท่ากับตัวตั้งนี้นะคะ แสดงว่านักเรียนหารถูกต้องแล้วนะคะ แต่ถ้าคำตอบที่ได้นะคะ ไม่เท่ากันกับตัวตั้ง แสดงว่านักเรียนยังหารผิดนะคะ เราก็ต้องไปลองคิดแล้วก็หารดูใหม่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือตัวอย่างข้อที่สองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนต่อไปเป็นการหารสั้นนะคะ การหารสั้นจะใช้พื้นที่น้อยกว่าการหารยาวนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ สัญลักษณ์หารสั้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มันจะแตกต่างกับสัญลักษณ์หารยาวเนาะ แล้วก็ตัวตั้งนะคะ ให้นักเรียนใส่เข้าไปข้างใน ข้างในสัญลักษณ์นะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนเขียนตัวเลขห่างๆกันหน่อยนะคะ ไม่อยากให้เขียนติดกัน เพราะว่าเวลามีเศษเหลือ เราจะได้มีพื้นที่ในการเขียนเศษด้วยนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ดำเนินการหารได้เลยนะคะ โดยการ โดยการหารสั้นเนี่ย เราจะใส่ผลลัพธ์ทางด้านล่าง ทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เอาล่ะนักเรียน นักเรียนดูค่ะ อันดับแรกก็คือดูตัวเลขแรกจากทางซ้ายก่อนนะคะ อย่างตัวนี้เลขเจ็ดนี้นะคะ มันน้อยกว่าเลขแปดนะคะ ก็คือมันน้อยกว่าตัวหารข้างหน้านะคะ ถ้ามันน้อยกว่าแบบนี้นะคะ ให้เราดูสองตัวแรกได้เลยนะคะ ก็คือเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ คือนักเรียนดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ อ่า มีไหมคะ แปดอะไรได้เจ็ดสิบเอ็ด อ่า ไม่มีเอาใกล้เคียงแต่น้อยกว่านะคะ อ่า อะไรคะ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง มันมากกว่าไม่ได้ ก็ต้องแปด แปด หกสิบสี่นะคะ ตรงนี้ให้เราใส่ตัวเลขที่เราเอามาคูณ อย่างเมื่อกี้เราเอาแปดคูณแปดใช่ไหมคะ ได้หกสิบสี่นะคะ ดังนั้นไอ้แปดตัวที่เอามาคูณเนี่ยให้เรามาใส่ข้างล่าง ข้างล่างจำนวนที่เราหารนะคะอ่าทีนี้เราได้หกสิบสี่ใช่ไหมแต่ตัวที่เราหารก็คือเจ็ดสิบเอ็ด ดังนั้นเราต้องเอาเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยไปลบหกสิบสี่ค่ะเพื่อดูว่าได้เศษเท่าไหร่นะคะได้เหลือเศษเจ็ดนะคะทีนี้เศษเจ็ดเนี่ยให้เราเอาไปเขียนข้างหน้าเลขตัวถัดไปตัวถัดไปคือเลขเก้าให้เราเอาเจ็ดเนี่ยไปเขียนข้างหน้าเออไม่ใช่ให้เขียนเยื้องๆข้างบนนะคะของตัวถัดไปนะคะทีนี้เลขเจ็ดที่เศษเหลือนะคะเขียนเรียงกับเลขเก้ามันก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบเก้านะคะ ทีนี้นักเรียนก็ดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบเก้า อ่ามีไหมคะแปด แปด หกสิบสี่ แปด เก้า เจ็ดสิบสองใช่ไหม แปดคูณเก้าเท่ากับเจ็ดสิบสองใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงดังนั้นเราจะเอาเก้าเนี่ยไปเขียนตรงนี้นะคะ อ่าแปด เก้า เจ็ดสิบสองแล้วเหลือเศษเท่าไหร่คะเพราะว่าตัวเลขนี้เมื่อกี้คือเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมอ่าเราก็ต้องเอาเจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดสิบสองเหลือเศษเท่าไหร่คะ อ่าเก้าลบสองได้เจ็ดอ่าเหลือเศษเจ็ดนะคะ เจ็ดสิบเก้าลบเจ็ดสิบสองเหลือเศษเจ็ดนะคะดังนั้นเราก็เอาเจ็ดเนี่ยเศษเนี่ยไปเขียน ข้างหลังเลขเก้านะคะก่อนก่อนตัวเลขถัดไปนะคะอ่าเขียนตรงนี้ทีนี้ตัวต่อไปที่เราต้องดูก็คือเลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะคะเขียนเรียงกันก็เป็นเจ็ดสิบใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็ดูว่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบคะ แปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบ อ่าแปด แปด เก้า เจ็ดสิบสองมันเกินไปแล้วใช่ไหมคะก็แปด แปด หกสิบสี่ใช่ไหมคะเราก็ใส่แปดตรงนี้อ่าทีนี้เหลือเท่าไหร่คะเศษเหลือเท่าไหร่คะ อ่าตัวเลขตรงนี้คือเจ็ดสิบเนาะตัวเลขตรงนี้คือเจ็ดสิบแต่ว่าผลที่ได้จากการเอาแปดคูณแปดคือหกสิบสี่นะแกต้องเอาไปลบก่อน เพื่อดูว่าเศษเท่าไหร่เจ็ดสิบลบหกสิบสี่เหลือหกนะคะตรงนี้เหลือเศษหกก็เขียนหกข้างหน้าเลขเก้าแบบนี้ นะคะโอเคจากนั้นนักเรียนก็ดูว่าแปดคูณอะไร <coughs> แปดคูณอะไรได้หกสิบเก้า แปดคูณอะไรได้หกสิบเก้าคะ ไม่มีใกล้เคียงที่สุดก็แปด แปด หกสิบสี่ใช่ไหมคะอ่าก็เขียนแปดตรงนี้ แปด แปด หกสิบสี่นะคะแต่ตัวเลขตรงนี้คือหกสิบเก้าเนาะหกสิบเก้าลบหกสิบสี่นะคะเหลือเศษ ห้านะคะอ่ะเราก็เขียนห้าตรงนี้นะคะ ดังนั้นตัวถัดไปที่เราต้องดูนะคะก็คือห้ากับห้าเขียนเรียงกันก็เป็นห้าสิบห้านะคะนักเรียนก็ดูว่าแปดคูณอะไรได้ห้าสิบห้า มีไหมคะ มีไหมคะแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกเอาไม่ได้นะคะดังนั้นก็ต้องเอาแปด หก สี่สิบแปดนะคะแปด หก สี่สิบแปดแต่ตัวเลขตรงนี้คือห้าสิบห้านักเรียนก็ต้องเอาห้าสิบห้าลบสี่สิบแปดนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะ อ่า ได้เจ็ด แสดงว่านะคะ เศษที่เหลือจากการหารทั้งหมดนี้ก็คือเหลือเศษ เจ็ดนะคะ คำตอบนะคะก็คือ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก เศษ เจ็ด ค่ะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของการหารสั้นนะคะ